แท็บเล็ตรุ่นใหม่มาแรงปี สองพันยี่สิบ แท็บ WEIMAX ฉีกทุกดีไซน์ด้วยการดีไซน์แบบ สาม กล้องหลัง ที่มาพร้อมกับ แอล อี ดี แฟลช ถ่ายรูปสวย จอใหญ่สุดๆ ถึง สิบจุดห้า นิ้ว แบตอึด สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ ใช้งานได้ทั้งวัน ใส่ได้ สอง ซิม โทรเข้าโทรออก เล่นเน็ตต่อ Wi-Fi ลื่นไหลไม่มีสะดุด มีให้เลือกมากสุดถึง สอง สีในราคาไม่ถึง สามพัน บาท แถมยังรับประกันสินค้า หนึ่ง ปีเต็ม เอาเป็นว่าเราไปดูดีไซน์และสเปคเครื่องกันดีกว่าค่ะ ดูหนัง ดู YouTube เล่นเกม บอกได้เลยว่าสีสันที่ได้เนี่ย สวยสดสมจริงสุดๆไปเลยค่ะ แท็บเล็ตรุ่นนี้สามารถใส่ซิมได้ถึง สอง ซิม ให้คุณใช้งานโทรเข้าโทรออก หรือแม้แต่เปิดโรมมิ่งใช้อินเทอร์เน็ตได้ทุกที่ไม่ต้องง้อ Wi-Fi ส่วนใครที่มีลูกมีหลานกำลังมองหาแท็บเล็ตดีๆที่มีคุณภาพ ขอแนะนำเป็นแท็บ WEIMAX รุ่นนี้ตอบโจทย์สุดๆไปเลยค่ะ